ธรรมของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดงออกเพื่อสัตว์ทั้งหลายนั้นเป็นธรรมที่ทรงรูปประจักษ์ภายในพระทัยเต็มจัดเต็มส่วนไม่มีอะไรบุกร่องพระองค์จึงแสดงได้อย่างไม่ทุกสะท้านแสดงได้อย่างองอาจกล้าหาญพร้อมด้วยความเมตตาเต็มส่วนที่อยากที่จะให้สัตว์อยากจะให้สัตว์ทั้งหลายนั้นเข้าอ,อกเข้าใจในธรรมที่ทรงรูปทรงเห็นมาแล้วทุกๆ ขั้นทุกตอนอันทันถึงเน้นหนักในการปฏิบัติให้ทำสามอย่างนี้แยกกันไม่ออกปริยัตมนบอกแล้วว่าให้ทำยังไงปฏิบัติก็ดำเนินตามที่สอนแล้วปฏ,ปฏิหมายผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติที่สืบเนื่องมาจากปริยัตท,ท,ที่ทรงอย่างทรงที่บอกแล้วในเวลาบวช เกสาลุมานะฐานตะกะจวนนั่นแหละคือบอกแล้วนี่นี่งานนะัาแล้วสถานที่ทํางานก็บอกอีกที่ไหนที่ทํางานงานอันนี้สะดวกที่สุดคือที่ไหนออันดับหนึ่งก็ลูกขมูลนะต้นไม้อันดับต่อไปต่อไปข้างเ็าบอกไปเรื่อยๆนะอนามว่าอติเลกัลอติเลกัลลาโคอติเลกัลลาโคชิ่นเยอะเผลอล่าเปลือยเปืออะไรว่าไป อานดับหนึ่งก็คือตรงนี้สิ่งวันนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงทําดูแล้วทุกสิ่งทุกอย่างได้ผลเป็นที่พอก็ไถ่ามาแล้วยิ่งไม่ได้สอนแบบสุมสี่สุมห้าเราผู้ปฏิบัติตามจึงไม่ควรทําแบบสุ่มสี่สุมห้าโดยไมพ่พิิพิจารณาไถ่จองตามร่องรอยที่ทรงสั่งสอนไว้ธรรมะเราจะไปพูดถึงเรื่องว่าสมัยนั้นสมัยนี้ มันก็เหมือนกันกับกิเลสที่ฝังในเรืงว่าใจเราเนี่ยมันไม่มีสมัยใดละกิเลสต้องเป็นกิเลสวันยังคำ่ำให้ถือเอาจุดนี้ธรรมะเพื่อแก้กิเลสถ้านํามาแก้ให้ถูกต้องก็แก้ได้วันยังค่ำเช่นเดียวกันแต่ส่วนมากเรานมักแต่จะไม่ทันกลมายาของกิเลสและไม่ทันไม่ได้มากไม่ทันมันไม่ทันอะล่มากกว่าอะไหลายายถ้าเป็นผลลบแล้ว มันจะเชื่อได้ง่ายเชื่อได้ง่ายถ้าเป็นผลบวกเชื่อได้ยากนี่แหละผลลบคือเรื่องของกิเลสมันต่อยเอา,าเปั๊บเลหลุดลอยไปเลยถ้าเป็นเรื่องของธรรมนี่เกาะไม่ตินี่แหละมันยากอยูอย่ตรงนี้ในเบื้องต้นที่มันเกาะยังไม่ติดนี่ต้องได้ใช้ความเป็นติดลาใช้ความพยายามการพิถนผ,ผลตนก็ต้องได้สังเกตอย่างที่ท่านพูดในสัพพายะนั่น ไม่ใช่ไม่ใช่สัพพายาเพื่อถากประคันล่านใหญ่คือสัพพายาเพือ่อกิจตภาวนาสัพพายาคืออะไรบ้างอาหารและสัพพายะนะพระองค์ทรงเหลือเฟือที่ไหนหรือเป็นกษัตริย์เสด็จออกทรงประหนวดมันก็เหมือนกับเทวดาตกจากสวรรค์ลงแดนนรกนันเองจะผิดอะไรไปเน,น,นาะกษัตริย์เสด็จออกทรงประหนวดหาขอทานเขาเฉวยนั่น ขนาดไหนนั่นแหละสัปพยะพระองค์ทรงได้ตรัสสู้เพราะอาหารเหล่านี้นะไม่ได้ตรัสรู้อาหารในพระราชวังนี่ก็เป็นสัป,ปะยะอันหนึ่งที่เกิดควรที่นิพิจนานนครูาอาจารย์ทั้งหลายที่พาเราดําเนินอย่างสมัยปัจจุบันนี้ส่วนมากมากักจะเป็นอาหารประเภทเหล่านี้แหละที่สัป,ปะยะสัพปปยะคือการภาวนาสะดวกสบายท่านอยู่ในป่าใน,นเขาอยู่กับคนป่าคนเขาเขามีอะไรเขาก็ ใส่บาตรให้น้ำพริกให้ไปหาของดีๆ,ดๆดนี่ไม่มีแล้วมีของพอยังประทังชีวิตประทังชีวิตนั่นแหละความพอประทังชีวิตในร่างกายของเรานั่นแหละแต่มันเป็นสัพป,ปะยะเหรับาการภาวนามันดีที่ตรงนี้สบายสบายฉันมันก็ไม่ได้ฉันมากเพราะอาหารก็อย่างว่าจะพอฉันมากเลยบางทีไม่มีอาหารมีมีแต่ข้าวเนี่ย จะเอาอะไรมาฉันมากล่ะมันก็การมาเป็นสัพพายะคือการนั่งภาวนาก็ไม่ง่กงก่กงคือไม่สปปมงบงกงานไม่กวนเรื่องหลับเรื่องนอนนั่งตาจิตเป็นทางด้านสมาธิก็สงบแนว่วถ้าเป็นทางด้านปัญญาก็พิจารณาคล่องตัวนะ่ให้เห็นที่สมาธิพระพุทธเจ้าสอนในที่ตรงไหน,นที่อยู่ของสมาธิจริงๆที่อยู่ของปัญญาจริงๆที่อยู่ของมรรคผลนิพพานความหลุดพ้นจากกิเลสจ,จริงๆอยู่อยู่ที่ไหน ค้นหาให้เจอสิที่เลยมอยู่ที่ไหนนั่นนี่แหละท่านสอนทุงบททุบบาทสอนลงตรงนี้นะให้ค้นให้หาเห็นทำเหล่านี้นะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนสถานที่ที่เหมาะสมสําหรับทำเหล่านี้สะดวกสําหรับทำเหล่านี้ก็บอกหมดนี่อาหารเป็นความสะดวกสําหรับทำเหล่านี้ก็บอกอาหารสปาญะเนี่ยอุตุสปาญะเราก็หาอากาศที่ความเหมาะสมกับเราสำหรัอุตุสปยายะอินฟ้าอากาศนที่เหมาะสม ไม่ทึบเช่นอย่างในเขาในถ้ำนี่ยก็ไม่ใช่ถ้ำทึบๆโล่งอยู่สะดวกสบายเช่นอย่างอพูกาศแต่มาอพูกาศนั่นคือเป็นความสะดวกสบายมากล่ะเป็นการเป็นเวลาเช่นในกลางท่ามือคืนภาคกรรมาฐานที่ในวงเราทุวันนี่มันไปหานั่งพอนาอยู่หินดานหินดานเป็นหินดานหรือหินพลานอะไรหรือว่าเหมือนกระดานเนี่ยเื่นไปหานั่งพอนาอยู่ กลางแจ้งเนี่ยเงียบสวานั่นบางคืเนเงียบอ้าวที่นี่เสือจะมาทางไหนล่ะก็มันไปอยู่ในดงของมันเนี่ยในละเราจะเห็นความสามารถของเราจะได้เห็นว่าสติปัญญาของเราออกทาอํางานมันเป็นยังไงได้ยินแต่สติปัญญาติปัญญาถ้าไปถูกสถานที่ฉะนั้นครอบงำเข้าไปแล้วไม่ต้องบอกสติปัญญาจะมามาเองเพื่อการแก้ไข เหตุการณ์ที่กําลังแสดงอยู่เวลานั้นนั่นพังเี็ยิ่เมื่อมีผู้รักษาสติปัญญาเป็นเครื่องรักษาแล้วทําไมจะไม่สงบทําไมจะแสดงไม่แสดงความแปลกประหลาดให้จันให้เห็นเพราะพระพุทธเจ้าทรงได้รับความอห้จันร์มาแล้วจากวิธีการเหล่านี้นี่เี่ยเราให้ค้นหาสิสมาธิอยู่ที่ไหนก็ให้ได้จะได้เห็นอ๋อสมาธิเป็นอย่างนี้ทห้มันชัดในหัวใจของเราสิปัญญาปัญญาขัานา้นใดไม่ต้องบอกว่า ไม่ต้องถามใครละลงได้ปรากฏขึ้นในใจแล้วเป็นสันติโกสันนิโกเรื่อยไปท่านหาความสะดวกสบายสบายให้สบายให้ปุคละสปายะเพื่อนฝูงไม่ขัดไม่แย้งกันเรื่องพิธนะีการนะกการอรพตปฏิบัติลงรอยกันเพื่ออัดเพื่อทําด้วยกันคําว่าปุกราสปายะจะหมายถึงอะไรเป็นส่วนมากก็หมายถึงเพื่อนฝูงที่ไปด้วยกันอยู่ด้วยกันนั่นแหละเป็นสําคัญ ประชาชนย,ยมนีก็เป็นบางการบางเวลาเท่านั้นไม่สําคัญยิ่งกว่าปุกละสัพเพยะคือเพื่อนอันเดียวกันนี่สําคัญมากเนะี่ยตับ้าไว้กี่อย่างล่ะนะอาหารสัพเพยะก็พูดแล้วต่กินนะี้อุตุสัพพยะก็พูดแล้วไอ้ทนะี้่อาว่าสสัพเพยะที่อยู่ที่อยู่ที่ไหนก็ท่านก็บอกไว้แล้วลูกขมูลเป็นที่หนึ่ง จะนั่งเปน็นันดับสองดับสามไปนี่มีแต่คำว่าสัพพยะสัพยะคือความสะดวกสบายสําหรับการบาเพ็ญน,นะไม่ใช่สะดวกสบายในการหลับการนอนการแบบอยู่แบบโลกโลกเขานี่อยู่เราอยู่แบบรรมอียบททั้งสี่เป็นอรียบทของนักบวชแบบธรมเราจรึงต้องได้อยู่แบบนี้นี่แหละการที่จะมาอยู่แบบนี้มาทําแบบนี้ต้องพิจิพิจารณาพระาว่าของพระเจ้าให้ถึงใจ แค่สักจะฟังยู่เฉยฟัง้เฉยไม่ถึงใจพระพุทธเจ้าชงแสดงแก่โลกแสดงด้วยความถึงพระทัยจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นๆเนี่ยพวกเราฟังนังฟังแบบเล่นๆคนหนึ่งพยายามเอาน้ําเทในหม้อของเราหม้อน้ําเราความเอาก้นขึ้นมันเอาอะไรมาเทแต่มันก็ไม่เข้าเอาน้ำมหาสมุทรมาเทมันก็ไหลออกหมดันเียจะทําอะไรที่ตรงไหนเจ้าเลยทำพระพุทธเจ้าไปแต่เธอมัน ไม่มีอะไรรับาก็อย่างนั้นนหะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยพากันตั้งอ,อกตั้งใจพระพฤทปฏิบัติขอให้สังเกตร่องรอยพระองค์ให้ดีนะสังเกตร่องอรอยของพระพุทธเจ้านั้นน่ะสาคัญร่องรอยที่ที่านแสดงไว้คืออะไรทำทุกบ,บททุกบ,บาทวินยัยก็ให้เขารบทำเพให้เขารบทุกบ,บททุบบาทใช้ความสังเกตด้วยดีนั่นล่ะเราจะไม่ผิดหวังหล่ะจะเจอความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงเจรมาแล้วโดยไม่ต้องสงสัย วันนี้ขอแสดงเพียงเท่านี้แล้วขอความดีจงมีแก่ท่านทั้งยทุกๆองค์นะ